สวัสดีมวยหูหนุ่มบางกะดีทุกคนครับผมก็
อืม
ธงสยามวสุยนต์ครับ
ไฟต์นี้เราก็ ซ้อมเต็มที่
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ช่างพเล็กสับฟ้าน้อยมือซับออโต้ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
ชาติพยัคฆ์ช่องห้าพยัคฆ์ครับผม
ไม่เคยเจอกันเลย
ครับผม
อันนี้เป็นไฟต์แรก
ไฟแรกครับ
แล้ววันนี้เราศึกษาเก่งมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาครับศึกษาก็มวยฝีมือวงในแข็งแรงเหนียวแน่นครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องก็รอเล่นฝีมือแล้วก็เดี๋ยวรอดูเกมบนเวทีด้วยครับว่าเขาจะมารูปแบบไหนครับผม
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับผม
อย่างไฟต์นี้เมื่อเช้ามาลดน้ำหนักเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ 0.5 ครับผมครึ่ง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับเขตทวีวัฒนาครับผม
อ่ะฝาก อ๋อเราคนกรุงเทพนี่เองเนาะก็คือก็ซ้อมอยู่ค่ายไม่มีไกลกัน
ครับ ครับผม
สบายๆอย่างไฟต์เราอายุเท่าไหร่ตอนนี้นะ
ครับ 19จะ20แล้วครับ
สูงเท่าไหร่นี่เรา
175ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่
68 69ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดกรุงเทพอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
กรุงเทพครับ ก็ฝากด้วยครับผมก็วันนี้ก็เชิญชวนดูมวยครับก็วันนี้ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ